ทริปที่ฮิตที่สุดในตอนนี้คงหนีไม่พ้น ถ้ำนาคา ถ้ำนาคี และหินสามวาฬที่บึงกาฬนะคะ
สวัสดีค่ะ เปิดบล็อกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปบึงกาฬกัน ตามแผนก็จะไปถ้ำนาคี หินสามวาฬ และที่เซอร์ไพรส์ที่สุดนะคะ ในช่วงนี้ก็คือได้ไปถ้ำนาคาด้วย จองได้เมื่อเที่ยงคืนนี้เอง แล้วเจอกันค่ะ
นี่นะคะ ทะเลหมอกภูลังกา ภูเขาตัวนี้ เราจะไปพิชิตกันบ่ายนี้ค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ เขตอุทยานแห่งชาติภูลังกา กำลังจะไป ลงทะเบียน ขึ้นถ้ำนี้นะคะ แอปพลิเคชัน QQ เข้าลงทะเบียน เข้าไปเลย ก่อนขึ้นถ้ำเราก็ต้องมาโชว์คิวที่จองไว้กับเจ้าหน้าที่ และโชว์ใบฉีดวัคซีนให้เจ้าหน้าที่ดูด้วยนะคะ มีค่าขึ้นอุทยาน 20 บาท และค่าประกันอุบัติเหตุอีก 10 บาทนะคะ จำเป็นต้องซื้อจริงๆ เพราะว่าข้างหน้านี่สูงชันมาก
และนี่ก็คือจุดสตาร์ทนะคะ อยู่ ทางขึ้น ถ้ำนาคา ก็ เป็นพื้น ลาดแบบนี้นะคะ เราพร้อมค่ะ เรารู้ศักยภาพเราดี เราเลยนำไม้เท้ามาด้วย ถุงมือนะคะ ห้ามขาด หมวกต้องมีนี้นะคะ เป็นมุมขอพรปู่ เพื่อให้เราขึ้นไปพิชิตถ้ำนาคาอย่างปลอดภัย อธิษฐานกันเถอะ
เดินมาสักหน่อยก็เจอบันไดพาดแบบนี้ เป็นการวัดใจกันดีๆนี่เอง ว่าเราจะไหวไม่ไหว สู้ไม่สู้จ้า
ถ่ายแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีโขดหิน สวยงามเยอะแยะเลย ยังไม่ถึงซันแคร็กนะคะ ต้องเข้าไปอีก โอเค
เดินมาสักพักเราก็เจอป้ายเขียนว่าจุด A นะคะ ถึงแล้ว โอ้ยังไม่ถึงหรอกเหรอคะ มีทั้งหมดกี่จุดคะพี่ มีทั้งหมด A B C D E F G H I J K L ค่ะ พี่แป้งล่ำนะคะ ไกด์นำทางของเรา เราเห็นป้ายตัวอักษรพวกนี้เราก็รู้แล้วนะคะ ว่าคืออะไร เอาไว้เขียนเบอร์โทร 1669 เอาไว้เรียกหน่วยฉุกเฉินค่ะ
ถึงจุดดีแล้วนะคะ สภาพก็จะ มอซอมอซอ มอมแมมมอมแมม กันนิดนึง แต่ว่าแลกกับวิวที่ได้มองเนี่ย สวยแล้วก็คุ้มมากเลย สู้ค่ะ มีทั้งหมด L นะคะ ตอนนี้เราอยู่จุด D dog จะไป E แล้ว ไปลุ้นกันต่อช่วงก็
บางค่ะ
จะไม่มีราวบันไดเหล็กนะคะ จะเป็นเชือก ให้เราได้ ให้ ปีน เอ้ย เอ้ย เอ้ยอีกนิดเดียวถึง จริงๆใช่ไหมคะ โซฟาลุย จุด E แล้ว จากจุด E ผ่านมาแล้วนะคะ กำลังจะไป จุดต่อไป แต่ว่าการมาเนี่ย แนะนำให้มีไม้เท้าผ้าบัฟถุงมือเป็นอย่างยิ่ง อะไรไม่เอามาได้ยิ่งดีนะคะ อย่างเช่น ของหนักๆขาตั้งกล้อง อย่างนี้เป็นต้น ไปต่อค่ะ ตอนนี้ ก็ไม่มี บันไดเหล็ก ไม่มีราวเชือกนะคะ เพราะฉะนั้นรองเท้าที่ใส่มา แนะนำให้เป็นรองเท้าดีๆ รองเท้าเกาะพื้น หรือรองเท้าเดินเทรลเดินป่า เพื่อ ป้องกันไม่ให้ลื่นนะคะ เพราะว่า จากตรงนี้ก็ไปตรงนั้นมันก็มีความชันอยู่ แคบมากนะคะตรงนี้ เดินขึ้นด้วยความระมัดระวัง ช้าๆ ได้พาเล่มงาม เอ้ย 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 ค่ะ
และตลอดทางก็มีมุมป่าไผ่ ป่าสนให้ถ่ายรูปเป็นระยะระยะนะคะ แต่ระหว่างทางนี้ก็จะเหน็ดเหนื่อยมาก เดินขึ้นสะพานข้ามสะพาน มีทั้งช่องแคบ ช่องกว้าง โขดหินต่างๆนะคะ ให้เราได้ผจญภัย สนุกกันน่าดูเลยค่ะ
หนูคือผู้พิชิตถ้ำนาคานะคะ และหนูก็วิ่งเอาด้วย เก่งจัง ได้แล้ว แต่เรามองไม่เห็นทางเขาบอกเชือกนี่ไง นี่ไงเชือกจริงๆด้วยมีเชือก แต่มันชันมากเลยนะคะ 200 เมตร ถ้ำนาคา ร่างกาย ต้องการความหวาน กินน้ำหวานไปแล้ว กินช็อกโกแลตไปแล้ว เหลือแต่กินข้าวเหนียว ถึงลานพักนะคะ เราก็มองเห็นวิวสวยๆ คุ้มค่ากับแรงที่เราเหนื่อยจริงๆ และมุมนี้ จะมีกล่องข้าวอะไรนะคะพี่ สีบุญเนานะคะ สีทองอยู่ตรงยอดเขาตรงนู้น ซึ่งตรงนู้นเป็นถ้ำนาคีป่ะคะ
ไม่ใช่ค่ะ นาคีจะไปอีก
นาคีจะไปไกล ตรงนี้มีจุดให้ดูนะคะ กล่องข้าวสีบุญเนา เพียงแค่100 เมตรนะคะ จะไปถึงถ้ำนาคา ว้า พูดไปหอบไป แต่ก็ มีกำลังใจขึ้นเยอะเลย ฮึบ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 
ชโยสำเร็จเรามาถึงจุด L แล้วนะคะทุกคน และนี่ก็คือทางเข้าถ้ำนะคะ เป็นทางเข้าออกทางเดียว ซึ่งในนี้ก็ได้เก็บภาพสวยๆหลายมุมกันเลยนะคะ คุ้มค่า สมใจอยากกับผู้พิชิตอย่างพวกเราแล้ว
ว้าว คุ้มค่านะคะ กับการฝึกซ้อม เป็นเดือนๆ เพื่อที่จะได้มาพิชิต ถ้ำนาคา ที่นี่ เหนื่อยมาก 10-20 เมตร 30 เมตรก็เหนื่อย แต่ทั้งหมดเราขึ้นมาพิชิตกันแล้ว 1,200 เมตรนะคะ ถือว่า เป็นนิมิตหมายอันดีกับความตั้งใจของพวกเรา
ตอนนี้เรากำลังกราบอธิษฐานขอพรจากพระอยู่นะคะ
ทางนี้จะเป็นหัวใจนาคานะคะ ขอพรเรื่องสุขภาพนะคะ
หลังจากเราไหว้พระเสร็จอธิษฐานจิตขอสิ่งดีๆเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ เจอบันไดแล้วนะคะ กำลังจะ เดินลง ถ้ำแล้ว เป็นเวลา3 โมงกว่ากับ4แล้วโมงเย็นแล้ว บรรยากาศรอบๆก็ยังสวยงามเช่นเดิม
ขาขึ้นไม่ใช่ค่ะเหนื่อยใช่ไหมคะ
วิธีการลงบันไดที่มีความชันนะคะ ให้แซงข้างลง
ไม่เคยลำบากไงไม่เคย
แซงข้างลงแบบนี้ จะได้ไม่เจ็บหน้าขาถ้าอย่างนี้เนี่ยหน้าขาตรงนี้จะเจ็บนะคะแซงลงอย่างนี้ ปลอดภัยด้วยได้จับราวสองมือ เซฟหน้าขาโอเคค่ะ นำให้มาขึ้นช่วงเช้านะคะ เพราะว่า ช่วงเย็นมันจะค่อนข้างมืดไว 3-4 โมงก็จะมืดแล้ว พี่รอหนูด้วยพี่ไม่รอหนูเลยวิ่งนำหนูไปเลยพี่คะพี่เป็นเจ้าถิ่นเหรอ เดินลงมาอย่างเร็ว มาดื่มน้ำนะบ๊ายบายพี่จะแซงไหม พี่ไม่แซงเหรอคะ ไปก่อนนะถ้างั้นนะ ไปก่อนนะถ้างั้นนะ อยู่ขวางอ่ะอยู่ขวางทางอ่ะ อยู่ขวางทางนะอยู่ขวางทางนะ อยู่ขวางทางจริงๆเลยอ่ะ ไปก่อนล่ะ ฮ่า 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 แล้วเราก็ มาถึงแล้วนะคะ จุดสตาร์ทของเรา
เมื่อเราเสร็จภารกิจจากการปีนถ้ำนาคาแล้ว ตอนนี้เราก็ไปกราบปู่อื้อลือทางบกนะคะ ไหว้ด้วยบายศรีให้ปู่อือลือนะคะ และมาผูกแขนขอพร รับพรรับโชคกันด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเติมพลังก่อนนะคะ กองทัพเดินด้วยท้อง ไปทานข้าวเสร็จ เราก็พร้อมที่จะพักผ่อนไปลุยกับถ้ำนาคีในวันรุ่งขึ้นค่ะ เช้าวันที่2ของการเดินทางแล้วนะคะ วันนี้พวกเราพร้อมไปเดินถ้ำนาคีกันนะคะ โอ้โห คิวยาวเลย นี่คือคิวอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์กันซะหน่อย ว่าพวกเขามายืนรออะไรกันที่นี่
ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวมาขึ้นถ้ำนาคีนะคะ และนี่ก็คือการ ต่อแถว เพื่อจะตรวจ ATK กัน โอ้แถวยาวน่าดูขณะนี้เวลา 7 โมงเช้าค่ะ
เมื่อตรวจ ATK เสร็จก็นำผลตรวจและบัตรประชาชนมาถ่ายรูปคู่กับวันที่ที่เดินทาง พร้อมนำมาโชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูก่อนเดินเข้าไปในถ้ำนะคะ
เราเริ่มต้นทริปกันแล้วนะคะ ถ้ำนาคี วันนี้
ทาง
ขอให้ท่านเปิดทาง
ขอให้ท่านเปิดทาง
และอำนวยอวยชัย
และอำนวยอวยพร
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ด้วยเทอญ
ด้วยเถิดสาธุ
ด้วยเถิดสาธุ
เมื่อวานเราเดินถ้ำนาคานะคะ เรานับตัว A ไปจนถึงตัว L ส่วนวันนี้เราเดินถ้ำนาคี เรานับเลข1ไปจนถึงเลข10นะคะ เรามาสู้ๆกัน และตอนนี้เราถึงเลข3กันแล้ว ว้าว
น้ำตกตัดวิมานทิพย์
ภาษาอังกฤษอ่านได้แต่ภาษาอังกฤษก็อ่านยากยากเลยฐานวิมานทิพย์ TAD อันนี้ก็คือแบบช่วงหน้าฝนแล้วมันขาดของน้ำเยอะ
ที่ถ้ำนาคีนี้จะสูงชันกว่าถ้ำนาคาใช่ไหมคะ
ถ้ำนาคาสูงกว่าเยอะมาก
อ๋อถ้ำนาคาสูงชันกว่าเยอะมาก
อันนี้แบบว่าไม่ค่อยชัน
ทางที่เดินก็ยาวกว่าเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยาว
นาคีสั้นกว่าแล้วก็ไม่สูงชันเท่าไหร่เนาะ
เป็นทางลาดเยอะมากค่ะ ใช่
ถึงแม้จะดู
หลังจากใบทองออกแล้วจะรีบส่งให้ทันทีเลยนะ
ง่ายกว่าถ้ำนาคานะคะ
เป็นใน 3-4 วันนี้ครับผมขอบพระคุณมากครับ
แต่ทางนี้ก็ชันมากแล้วค่ะบันไดเจอแล้วค่ะบันได โอ้โห
กับพี่เอนะ
คนติดนะคะ
คะพี่หนิงโทรมา
คนติดค่ะ คือการแต่งแบบซันเควเตอร์นะคะ
เดินเท้าลุยน้ำติดเชื้อติดเชื้อในเท้า
ตอนนี้เราอยู่ที่สะพาน ถ้ำนาคีนะคะ
อาสานะครับ
และมุมนี้ก็คือ viewpoint นะคะ ซึ่งทำให้คนติด คนเยอะมากรอถ่ายมุมนี้ ซึ่งก็ไม่แปลกเลย เพราะว่าสวยจริงๆนะคะวิว
สู้ไม่สู้คะ สู้ๆนะคะไต่เชือกแล้ว
ไต่เชือกนะครับ
และเราก็มาถึงที่ให้กราบแก้วมณีนาคราแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีฆ้องให้ตีเพื่อรับพรรับชัยด้วย มาที่นี่ทุกคำเตือนมีความหมายนะคะ ต้องดูระวังลื่นก็ต้องดูดีๆ ส่วนที่บอกว่า 100 เมตรข้างหน้าอย่าไปเชื่อค่ะ อีกไกล 100 เมตรแนวดิ่งค่ะ ไม่ใช่ 100 เมตรแนวราบ ว้า และในที่สุดเราก็ได้ฝ่าฟันและบากบั่น มาถึงยอดสุดของหน้าผาแล้วนะคะ 2 วัน 2 ถ้ำเล่นเอาเหนื่อยเอาการอยู่เหมือนกันนะคะ กล้ามเนื้อเนี่ยสั่นไปหมด และช่วงนี้เรากำลังจะไปไหว้ปู่อือลือทางน้ำนะคะ
เรากำลังจะนั่งเรือไปไหว้
ขึ้นเรือไปค่ะ
ปู่อือลือน้ำนะคะ
เมืองนี้ครับ แต่ดั้งเดิมชื่อว่าเมืองรัตภาทีนคร แล้วดวงเมืองมันถล่มลงไปครับ พอมันถล่มลงไปปุ๊บ มีเกาะตรงกลางน้ำโผล่ขึ้นมาที่เดียวก็คือเกาะดอนโพนะครับเขาก็เลยเอารูปปู่อือลือไปที่นั่นก็เลยจะไปไหว้ปู่อือลือกันนะครับ
ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือนะคะ ไปไหว้ปู่อื้อลือน้ำทางน้ำนะคะทานข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว ก็กำลังนั่งเรือไป บรรยากาศรอบๆก็ สวยดีค่ะ
ที่น้ำตก น้ำท่วมขนาดที่เป็นเกาะนี้ครับ
ถึงแล้วนะคะ เป็นดอนขึ้นมาตรงนี้ ตอนนี้เรามาหน้าแล้ง ก็จะ เป็นดอน แต่ถ้ามาหน้าฝนจะได้ลุยน้ำเข้าไป แล้วนะคะ ที่ที่เราจะมากราบปู่อื้อลือทางน้ำนะคะ เป็นมุมนี้นะคะ เรือเขาก็จะจอดกัน แล้วก็ลุยกันเข้าไป มีที่
นั่งบายสีอยู่ในนั้น บาย แล้วนะคะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ ทางเข้า เมื่อมาถึงเราก็ตั้งนะโมสามจบและสวดตามนี้เลยนะคะ อธิษฐานขอพรเรื่องสุขภาพ เงิน งานทุกอย่างได้เสร็จสำเร็จ แล้วก็มาตีฆ้องชัยกัน เสร็จจากการไหว้ปู่อือลือทางน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้ทีมของพวกเราก็กำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะไป หินสามวาฬค่ะ ไปดูความสวยงามของธรรมชาติก้อนหินกันเถอะ
และบินโดรนขึ้นตรงนี้
ลานธรรม
ภายในหินสามวาฬจะมีจุดชมวิวต่างๆ และพวกเราก็ต้องขึ้นรถ 4 Wheel Drive ของที่นี่ เพื่อไปตามสถานที่ต่างๆในจุดชมวิวนี้นะคะ เข้าใจแล้วนะคะว่าทำไมต้องนั่งรถ 4 Wheel ของสถานที่นี้ขึ้นมาด้วย เพราะว่าทางชันมากและคดเคี้ยวเลี้ยวรถ ถ้าขับรถมาเองคนไม่ถนัดทางบางคนอาจจะหลงได้ แต่ยังไงก็มีป้ายบอกเป็นระยะระยะอยู่ ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะไปจุดชมวิวถ้ำฤาษีกันนะคะ
ขึ้นมาแล้วนะคะ บนหินสามวาฬ สวยงาม จริงจัง
เก็บภาพวิวสวยๆเสร็จแล้ว เราก็แปลงร่างเป็นแม่มดขี่ไม้กวาดกันค่ะ รูปนี้ถ่ายทางอากาศนะคะ บินโดรนถ่ายทั้งระยะใกล้ ไกล แล้วก็ขยับออกไปไกลอีกหนึ่งสเต็ป เรามาดูการบินโดรนกันค่ะ เมื่อคณะของเราได้เพลิดเพลินกับการถ่ายรูปและชมความสวยงามของหินสามวาฬแล้ว ตอนนี้ก็ขอขี่ไม้กวาดไปกินข้าวเย็นกันก่อนนะคะ คืนนี้เราก็มานอนเก็บแรงกันที่นครพนมนะคะ เพื่อชมเช้าวันใหม่ที่ริมแม่น้ำโขงพระอาทิตย์แรกของวัน สวยงามนะคะ วิวมุมนี้มองเห็นจากหน้าต่างของเราที่ห้องพักได้เลย เช้าวันที่ 3 ของการเดินทางนะคะ เช้านี้เมื่อทานข้าวเช้าเสร็จก็แวะไปทานกาแฟ และวันนี้ก็จะทัวร์นครพนมกันนะคะ เริ่มแรกเลยสถานที่แรกที่ทุกคนต้องไปกราบไหว้ก็คือพญาศรีสัตนาคราชนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ ต่อมาด้วยพระธาตุเรณูนะคะ พระธาตุที่สวยงาม ต่อจากนี้เราก็จะไปไหว้พระธาตุพนมเป็นที่สุดท้ายนะคะ และคนในกรุ๊ปเราก็แจ้งมาว่าควรจะไปไหว้เจ้าเฮือนทั้ง3พระองค์ก่อนที่จะไปไหว้พระธาตุพนมนะคะ เพราะว่าท่านปกปักอารักษ์ เมืองที่นี่นะคะ เสร็จแล้วเราถึงมาที่พระธาตุพนมอันสวยงาม และเราก็มาอีกมุมหนึ่งเจอท้าวเวสสุวรรณ เราจึงนำดอกไม้สีแดงไปไหว้นะคะ ยังไงจบทริปถ้ำนาคาบึงกาฬนครพนมแล้ว ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม ยังไงครั้งหน้ามาดูกันว่าเราจะพาไปเที่ยวไหน สวัสดีค่ะ